มาเยี่ยมไปเด้อมาเยี่ยม ก็ ลำใจยาว
ไม่วิ่งตามเราเนี่ย
โอ้
ก็จะเราวิ่งถุงเปลือก ครับท่านผู้ชมครับในวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ ศึก มิตรภาพวัวชนมหาสนุก ครับมีมิตรภาพและก็วัวชนมหาสนุกวัวช
ครับที่ทำการนี่มีมาจะลุกมากันหลบนี่
นร้อย
ครับ
และก็เป็นมิตรภาพนะครับเรามาเยี่ยมที่ขอกล้องวัวจากจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับท่านผู้ชมครับชนกันหน้าแท่นร่องหมื่นบาทกับคู่นี้ระว่างแดงแสงชัยเรือเช่นลงชนกับขาวเมสซี่ คิดเลยระว่างจีนกับกวาลังนู่นกับประเด็นครับเช่นลงนะกับจีนนะกับเมสซี่นี่ก็มาจากรัฐต่างประเทศยุโรปครับ
ต่างประเทศเหม็น
ว่าชนะรับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากคุณเกียรติชะเมาครับโกชกสมาคมกีฬาชนโคไทยนะครับก็ขอบคุณคุณเกียรติชะเมาครับที่มอบรางวัลมาให้นะครับรางวัลถ้วยเกียรติยศชนหน้าแท่นทองหมื่นบาทกับเราอยู่กับข้าวเชิญลงกับแดงแสงชัยหรือว่าแดงเชิญลง
ครับ
ของนายพรชัยคลองชนวนกับนะ
ครับครับ
ครับเราชนกี่ครั้งเลยครับ
หัวไม่
หัวไม่เนี่ยครับ
ครับไม่
ทายานตัวนี้มัน ทายานของวันในแถว
ทายา เจ้าจุมพลครับ
นั้น แถวชุมพรกับ
ครับ
กา
ทายาทเอ้
ชุมพร
เส้น
ซึ่งแม้ว่า
ไอ้หน้าที่
ไอ้น่าจะไอ้
เส้น เป็ด
แซงเพชร
ของเส้นเป็ดครับ
ครับทายาได้แซงเพชร
เส้นเป็ด
ครับก็ซึ่งแม้ว่าชุมพรไม่มีแต่น้ำวัวชนแต่ก็มีใต้พันวัว
ครับครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่พันวัวไปโกงอยู่ที่ชุมพรมาร์กนะครับเพราะว่าตึงว่าจะอยู่
ครับ และถือว่าเราได้วัวชุมพรมาสร้างชื่อเสียงอยู่แถวบ้านเรานะครับเนี่ยเราก็คุยแล้วก็เขาเอาวัวบ้านเราเนี้ยไปเลี้ยงที่โน้น
กับ
ครับ
คนรักวัวชนเนี่ยครับแต่ไม่มีสนามชนก็ยายเลี้ยงแต่พอเมื่อเลี้ยงแล้วมันก็อยากต้องการผสมสายพันธุ์วัวชนมันเป็นเรื่องธรรมชาติของวัวไปเกิดได้แม่พันธุ์ดีขึ้นมาแล้วก็ พอเป็นวัวชนกันส่งมาทางบ้านนี้
ครับ
จนกระทั่งอยู่เที่ยงกับที่เราว่าต้องได้ว่าวัวชุมพรมันมีกันเนอะ
ครับ
มีกับวัวบ้านเราเดี๋ยวเขาไปอยู่ทางโน้นนะ
ครับ
พาวัวไปเลี้ยงแล้วก็ทุกออกทุกใจแล้วก็พอได้สายพันธุ์วัวชนมาก็ส่งมาจนปลา
ครับ
โอ้
นี้ กับการนี้คือแดงแสงชัย
เป็น
เป็นวัวไม้อายุประมาณ
ครับไม่ 7 ปีครับ
7 ปีกับท่านผู้ชมครับอายุในวัยหน้าชน ครับเลี้ยงมาถึง7 ปีการได้จนวัวเล็กเลยครับติดกับข้าวแมสซี่ เรารู้กูจนมั่งอะไรยังครับขายคู่นักก่อนตังนี่
ครับ
ว่ามันจนมามั่งอะไรยังมันเพื่อเราในฐานะวัวไหม
ฟังข้าวเลย ควังเลยว่าไม่อาการนั้น
กว้างอะไรไม่กับไม่กับไม่กับนาเด่นครับกาถือว่ามันต้มน้ำต้มเนื้อ
ครับครับ ครับครับ
เป็นไปนั้นแต่กาดูก็แน่นอนและวัว7 ปีสุดยอดมากๆอยู่แล้ว
ครับ
เหมาะสำหรับการชนวัวเล็กวัว7 ปีนะครับแต่ไล่ฐานวัวที่ปีก็ชนไปตามวัวที่วัวอะไรก็มี
อืม
ก็ไม่ว่ากันอยู่ที่ว่าฐานเน้นว่ามันมีความพร้อมมันก็ชนได้
ครับ
แต่ในทางลักของทัตวแพทย์นะก็ว่าไปนั้นก็ว่าแพทย์ว่าหมอต้มดีทุกนั้นอายุ7 ถึง 12 ปีก็บอกว่าโซ่มันจะเต็มลำเลยเต็มลำถ้าว่า ไม่ถึงอายุ7 ปีที่โซ่มันไม่ตัน โซ่กลางในนะครับไม่เต็มทำไมมันกระแตกแล้วหักได้ว่าปนั้นครับเสี่ยงต่อการเข้าหักว่าปนั้น ครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ผม อาจารย์ตัวเดียวหูนี่เลย
เหลนาข้าวเมสซี่ก่อนครับข้าวเมสซี่ ดูตำรากาเก้าตำราวัวเต็มๆครับ รังเย้ยก็ยาว อยู่หน้าตารอเล่าทีเดียวครับ
วัวมัน ครับ เราก็คงจะจำกันได้เมื่อเดียวนาเด่นเราไปเยี่ยมวัว ไอ้เจ้าลงมาแล้ว
เชียนลง
นี่แหละกูจนไอ้เจ้าลง
นี่กวาลังอนุจีน
แมสซี่ นั่นแหละดูจีนอันนี้ควาลังชื่อว่าข้าวแมสซี่ กับข้องใน ไอ้นี่นายมุ้ยไหมครับ
ครับผม
ทุกตองนะนายมุ้ยขายโคนครตรัง
ครับ
จนกัน520,000 บาทกับเมื่อเดียวเราไปแด่แดงแซงใจเรียเชิญลงมาแล้วคู่นี้ควายชนะกันรับ รางวัลถ้วยเกียรติยศจากเกียรติชะเมากับโกตก กาโกตกกองสมาคมนะครับ ข้าวเม็ดซี่ ว่าจนมั้งหรือยัง
ไม่ครับ
ว่าไม่กับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าความการจนเป็นวันฝืนนะเด่น
อันนั้น
ว่างแล้วก็มันดี ว่างแล้วว่างเลยว่างทำว่างทากว่างไล่ไล่หุ่นมันดูดีแล้วก็ห้าขู หลังจากได้ขูมาแล้วก็จะ เนี่ยก็จะทำการจน เราศึกษาขูจนว่ามั่งไม่ได้ถ้าเราวัวไม่ว่าก้องเผือนเคยจนว่ามั่งไม่แบบนี้
ครับครับจับแต่ว่าก็ไม่กันครับ
ครับมา อ๋อครับถือว่าก็เดี๋ยวมันต้มน้ำต้มเนื้อกันนะเด่นครับของเขาก็ไม่ก็เราก็ไม่
ก็คือนัดหนาเขากันนี่
นั่นแหละครับคำนี้คำหนึ่งที่น้อยน้องยวนแรกว่าเต้นเคียงวัวให้เต้นนัดหนานี่แล้วก็ไม่มีวันต้น
ครับ
ไม่ใช่ว่าเต้นนัดแพ้ตั้งแต่วันที่เคียงแล้วทีนี้เต้นไปต้นก่อนจนผมก็ไม่วัวไอ้จน <laughs> การนี้ที่มาที่ไปของคำว่านัดหนานะครับกาก็คุณน้อยน้องยวนที่คิดคำนี้ขึ้นมาก็คิดคำว่าให้เต้นนัดหนาเป็นปาราตายแต่แรงปารากหลังแถวนี้ก็ไม่เข้าใจ กับก็ขอบคุณที่มันเป็นกำลังใจเรามาแลวัวกันว่า
ครับครับครับ ครับเข้าใจน้องมาครับ
วัวมีความสมบูรณ์ดอนไหมครับ
ครับไม่ขอเดิน
ไม่ดอนแต่ใดครับ ครับวัวบางตัวพอติดขูแล้วมันดอนแต่วัวบางตัวมันดอนตั้งติดขูและไม่ติดขูก็ไม่ก็เอา